Daddy?
Hey, Pumpkin. I've just had a little trouble with the truck, so I'll be a little late.
Good Lord, my faith is fading. It seems old hell has come knocking at my door.
Oh, man.
I'm gonna sleep
Anyone out there?
with one eye open,
Beautiful morning, ain't it?
'cause it seems clear you don't come around here no more. Nails in the churches, nails in the dust, nails in the coffins, in peace we may rust. One by one, oh, one by one, burning down the barrel of my gun.
See you soon. I promise.
สวัสดีครับผม Best Gaming ผมและนี่ก็คือเกม Into the Dead นะครับผมว่าโอ้ย frame rate ตกนิดนึงนะฮะ โอเคไปรีบไป อันนี้น่าจะเป็นแค่ intro เกมนะ ผ่านได้ผ่านครับผมผมจะไม่ยิงจนหมดทุกตัวนะ โอเค
Are you there?
อยู่ไหนอ่ะ
Are you okay? Where are you?
คุณโอเค ไหม แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
I'm okay.
ผมโอเค
Foot.
กำลังเดินเท้าอยู่นะ
Jesus.
พระเจ้า อะไรเหรอ
Everywhere.
มีพวกมันอยู่ทุกที่เลย
Where? We're coming to get you.
No.
ที่ไหนเหรอ
Take Maggie to Dad's.
ขี้ขวานไม่ทัน
Barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you.
ไปอยู่บ้านพ่อ
You went too far out.
ออกไปไกลเกินไป
I
ใช่ใช่
get it.
ผมรู้ เข้าใจแล้วนะ มันมี story ที่ผมเกมภาคนี้นะฮะ โอเคผมถือว่าเป็นการเปิดตัวเป็นทางการนะผมกับ ซีรีส์ใหม่ของ Best Gaming นะผมก็เป็นเกมมือถือนะ ตอนนี้ก็คอมก็น็อกไปเรียบร้อยแล้วไวรัสแดกฮาร์ดดิสก์ผมนะผม ซึ่งผมขาหักอยู่นะผมไม่สามารถลุกไปถอดเองได้นะแต่ก็ต้องให้คนมาช่วยถอดนะโอเค ดูดิว่าเกมเป็นยังไงบ้าง นี่แค่ intro เนี่ย ผมไม่ได้อ่านช่วงแรกไงอ่านมากลางๆเลย มันแค่สอนอะไรเล็กๆน้อยๆเฉยๆครับผม ผมจะตัดเอาแค่เนื้อหาที่มันเป็นเนื้อเรื่องภายในเกมมานะไอ้พวกเตรียมอุปกรณ์อะไรงี้จะไม่เอามาใส่ นะผม แต่กระเป๋าเพื่อค้น ปืนลูกซองแฝดเอาว่ะเฮ้ย โอ้โหหลายด่านอยู่นะเนี่ย ขอ เมื่อกี้บั๊กนะผมทุกคน โอเค ลูกซองแฝดมาละนี่หักลำเย็ดเค ลำกล้องคู่จอมโหด เสร็จสิ้นแล้วกันไม่ต้องแบ่งปงแบ่งปันอะไรทั้งนั้นน่ะ ไปที่เมนูเล่นโอเคเขาสอนเราอยู่ เล่นเนื้อเรื่องต่อโอเคมีเนื้อเรื่องใช่ใช่ใช่ ด่านที่2ว้าว900 เมตรกดถัดไปเพื่อเมื่อพร้อม สังหาร10ตัวสังหาร20ตัวสังหาร ด้วยปืนลูกซองในระยะเผาขนสังหาร2ตัวในกระสุน1นัด3ครั้ง โอเค หยิบลูกซองมา สุนัขคู่หูด่านที่3อ๋อถึงจะปลดล็อก โอ้ยใช้พลังงานด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะ ตัดเอาเป็นเนื้อเรื่องข้างในมาเลยนะผมโอเคแบบว่า วิ่ง วิ่งปุ๊บตัดมาเป็นตรงนั้นเลยโอเค ผมจะไม่ได้แปลตามซับมากนะผมสลับอาวุธโอเคเปลี่ยนอาวุธได้ ผมจะแปลแบบว่าที่ผมเข้าใจแล้วกันไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง เลี่ยงได้คือเลี่ยงนะผม เลี่ยงได้เลี่ยงผมไม่ยิงเท่าไหร่หรอก700 เมตร แต่ลูกซอง8นัดโอเค ถ้าจำเป็นต้องยิงก็คือต้องยิงอ่ะ เรามีมีดอยู่1เล่ม ลูกซองมาเตรียมไว้เผื่อไว้ โอเค ยิงยิง3ตัว ยิงเข้าไป3ตัว ลบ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 โอเคเปลี่ยนปืน1911ใช่ไหมวะ หวังว่าจะใช่นะ รูปทรงใช่วะ นัดสุดท้ายเก็บไว้ก่อน โอเคมี8นัด หลีกเลี่ยงมันอย่าไปยุ่งกับมัน โอเคข้ามไป200กว่าเมตร เฮ้ยนี่หลบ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  ยิงเท่าที่ยิงได้นะผมไม่ยิงจนหมดทุกตัวนะ โอเคไป วิ่งอ้อมรถไป เดี๋ยวมันจะสะดุด โอเค
James.
เจมส์
James, are you there?
เจมส์ คุณอยู่หรือเปล่า ไงหลานรัก เข้าไปข้างในกันเถอะ
Pulled into Dad's.
เราเพิ่งเข้ามาที่เราเพิ่งเข้ามาจอดรถที่บ้านพ่อ
But don't be long.
ตอนนี้ที่นี่ก่อน เยี่ยมเลยเฮ้
Maggie?
เรื่องแม็ก มาคุยกันพ่อคะ
Hey, Pumpkin.
ไงลูกรัก
Look,
ฟังนะ
I've just
พ่อแค่
had a little trouble with the truck, so
มี ปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิดหน่อยก็เลย
might be a little late.
จะไปถึงช้านิดนึง
Look after For me, okay?
ลูกช่วยดูแลอะไรวะ
Soon.
ดูแลอาให้พ่อนะ พ่อรักหนูนะ
I love you too, Daddy.
หนูก็รักพ่อค่ะโอเค ดีดีดีรักลูก เฮ้ยอันนี้ไปข้างบนดีกว่าวะว่าผมต้องใช้ไปตัดเป็นปกคลิปไงแชมเบอร์ดู กระสุน วิ่งไปเรื่อยๆโอ้พันกว่าเมตรเลยอ่ะโอ้1 กิโลเลยนะเนี่ยกิโลนึงเลยอ่ะ โอเค ผมจะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่แล้วกัน ภาคแรกผมจะไม่เล่นนะครับผมเหมือนเนื้อเรื่องมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอ้ยเหี้ยเกือบไม่ทัน ยิงไปตรงนั้นฝูงหนึ่งไม่เอา เรียกก็ฝูงดีกว่า เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไม่ยิงไม่ยิง โอเคตรงนั้นมีกล่อง supply วิ่งแบว เฮ้ยนี่ลุกมาทำเหี้ยอะไรสัตว์ ลูกซอง8 นัดเตรียมไว้เอ้ย5 นัด8ป้าเลยล่ะ แมวไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิงจ้าไม่ยิงจ้าไม่ยิงฉันจะไม่ยิงกับนายนะจ๊ะ อย่ามายุ่งกับฉันไม่เอาไม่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  no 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 ไม่มีทาง โอ้ยเหี้ยปืนสั้นกระสุนเยอะสัตว์อะ มาเตรียมไปเลย ยิงแม่งกับปืนสั้นเนี่ย200 เมตร ยิงเล่นไปทุกคน ยิงเล่นไป ยิงไปโอ้เยอะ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 ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยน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  โอเค เรามาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยโอเค โว้ว หมา
Hey, boy.
เฮ้ยพวก
Hey, come here.
มานี่สิเข้ามามานี่ไม่ได้มี
Boy, come here.
เดี๋ยวเข้ามานี่เราไอ้หนู โอเค เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค ไอ้กูแปลได้อยู่แค่นี้ ใช่นั่นแหละ
Where'd you come from, little fella, huh?
ใส่หูฟังข้างนี้อีกข้างนึงมันอันนี้อะไรเนี่ย ตั้งชื่อสุนัขกูโอ้โหตั้งชื่อด้วยมันชื่ออะไรดีล่ะ โอเคกว่าจะได้ผมทุกคน ผมรองานมากบัดดี้ผมแปลว่าเพื่อนนะฮะโอเค มาลูกซองแฝดหักลำ หมาวิ่งนำไปแล้วตอนนี้ ปืนพกมี4 นัดในรังเพลิง โอเค ลูกซองยิงเท่าที่จำเป็นยิงให้หมาเปิดทางไปก่อน ยิงไป1 ตัว โอเค supply อยู่ข้างๆ โอเคได้กระสุนเพิ่ม โอเคมาจัดการให้ละ1 reload เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้รอดวุดวิด โอเคเรายิงไม่โดนเมื่อกี้ ลูกซอง เฮ้ยไม่ทัน ทำไม หล่น สองตัว สองตัว โอเค ค่อยๆเล่น ไป ต้นไม้ต้นไม้ โอเคมาจัดการให้ละ เยอะเกินไปเยอะเกินไป เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงโอ้ยต้องงั้นเลื่อยเยอะอุ้ยแม่งไอ้เก็บไม่ทัน ปล่อยมันไปช่างมัน ยิงก่อนใกล้ๆเนี่ย ไม่โดนแม่งเฮ้ย ยุย เปลี่ยนปืนปืนสั้นมา ระยะนี้ต้องปืนสั้นนั่นแหละ อุ้ยหมดแม็กบ้าเลย โอเค ต้องมาดึงสไลด์อีกยิงเข้าไป โอ้โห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 ยิงเข้าไป สังหาร20ตัวโอเค เช็คอาวุธ
You weren't kidding.
คุณไม่ได้ล้อเล่น
This time.
คราวนี้พวกมันเยอะเหลือเกิน
The city.
พวกมันมาจากเมืองแน่ๆแม็กกี้เป็นยังไงบ้าง
How's Maggie doing?
Well, you know,
โอ้
terrified.
อย่างที่รู้ก็กลัวน่ะ
Oh, wait, I gotta go. Dad's bleeding.
จะโทษอะไรเอ้า เดี๋ยว
What happened? Is he
เกิดอะไรขึ้น
Helen!
เฮเลน
Helen
เฮเลน
is dead!
พ่อโดนกัดเหรอ
Ah, shit!
บัดซบเฮ้ย โอเคแปลแบบตรงๆเลยเชียดเนี่ยบัดซบไปเลย โอเค freeze chamber ไป4 นัด ในรังเพลิงยิงแบบนับด้วย หมากัดไปหนึ่งตัว สองเฮ้ยแม่งไม่ตาย สาม ไม่โดน ยิงแม่งเลยสัตว์ reload โอเคเลี่ยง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 ไม่ปะทะ แพงไป เวทเลย โอเคใช้มีดแล้วหนึ่ง ระวังครับผมทีนี้นะไม่มีอะไรเอาตัวรอดแล้วทีนี้ ไอ้ตัวนั้นยิงไม่ตายภายในนัดเดียวน่าจะต้องลูกซอง จำไว้หนึ่งตัวโอเคมาจัดการ เถียงเดี้ยง โอ้ยเฮียสัตว์ ลูกซองยิงเข้าโอเค reload ไม่โดนโอเคมาจัดการให้ละ ตรงนั้นมีถัง ลุกขึ้นมาสองตัว ยิงลูกซองไปเฮ้ยไม่โดน reload มีปืนกลข้างหน้า อ๋อไอ้ปืนติดขาตั้งที่ว่าเนี่ยเหรอ ยิงยังไงเนี่ยยิงอย่างนี้เหรอ อ๋อไล่อย่างนี้50 แคลว่ะ โอ้ frame rate ตก รีบไปรีบไปรีบไป ไอ้เหี้ยแม่ง ปืนสั้น โดดได้โดดไม่ได้ อย่าโดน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 เราไม่มีมีดละ reload ซะ วิ่งผ่านรถ พยายามอย่าโดน เฮ้ยจะเปลี่ยนปืน ไอ้บ้าเฮ้ย ลูกซองตายชัวร์ๆตัวเนี้ย ไอ้เชี่ยเป็ดต้องลูกซองว่ะ โอเค2นัดสุดท้าย ปืนสั้น วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ลูกซองเลย สองเชี่ยแม่ง ออกไป หมดแล้วลูกซองหมดละ ตาย200 เมตร ตาย เกือบไปละ เฮ้ยไม่โดน เอาสุดท้ายพอดี ไปโดดข้ามไปไอ้หนู เยอะ
James?
เจมส์
James, are you there?
อยู่หรือเปล่า
Through.
พวกมันกำลังเข้ามา
Sure we can hold out.
ฉันไม่มั่นใจว่าตอนนี้
Helen!
พ่อคะเฮเลนเกิดอะไรขึ้นเฮเลน
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Please,
บอกผมที
tell me what's going on.
มันเกิดว่าอะไรขึ้น แม่งเลย แชมเบอร์ดูโอเคไปเลยครับผม4 นัดอีกแล้วกับลูกซองอีก2 นัด ยิงเข้าไป1 ตัว 2 ตัว ตัวที่3ตัวที่4โอเคหมด ลูกซอง ไม่จำเป็นไม่ยิงนะผมไม่เลื่อยว่ะ เลื่อยยนต์ไม่ใช่เครื่องตัดหญ้า จัดการมัน จัดการมันให้หมด เลือดสาดที่เป่งเลยว่ะ เติมไหมไม่เติมเป็นกระสุนเฉย โอเคหมดลูกซองมาเลย3 นัด reload ไว้ก่อน โอเคเผื่อไว้ยิง จำเป็นต้องยิง ผ่านทาง ไม่นี้ถ้าเยอะค่อยปรับไปใช้ลูกซองเอา เดินเข้าหากูจังเลยวะเฮ้ย16 นัดโอเคสวยยิงได้ เฮ้ยแม่งเฮียกูจะตาย ตัวเชี่ยนี่แม่งไม่ตายง่าย2 นัดถึงจะตาย ยิงไป มีรถ ลูกซอง อุ้ยแม่งมีโดนตัวเดียว ตัวเดียวไอ้เชี่ยโอ้ยเข้าดงป่าอ้อย น่าเกลียดตรงนี้น่าเกลียดจริงๆยิงเข้าไป โอเค ทำลั่นไปนัดหนึ่งเสียดาย เก็บข้างหน้า โอเค7 นัดเต็ม ยิงเข้าไป2 ตัว เฮ้ยเลี่ยงโอเคได้อยู่ ข้างในนี้ไม่รู้ว่า ข้างๆเต็มเลย เฮ้ยวิ่งอ้อมบ้านโอเคมาจัดการให้ มา1911เฮ้ยเยอะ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 ลูกซองด้วย งูหลบได้ ตาย ไปข้ามไป ย่า ว้า เฮ้ย
Helen,
เฮเลน
what's happening?
เกิดบ้าอะไรขึ้น
Please, just...
ขอร้องละแค่
I shot Dad.
ฉันยิงพ่อ
He just
พ่อเปลี่ยนไป
He went crazy.
เขาคลุ้มคลั่ง เขาจู่โจมแม็กกี้ ฉันก็เลย ฉันต้องทำ ฉันยิงเขา คุณพระช่วยฉันยิงเขา ฉันยิงเขา โอ้โหขวัญเสียดี ขวัญเสียเลยครับผม เฮเลนผม พระเจ้า